ว่าเราว่าอยากกินตำบักหุ่งสดน้ำนี่ได้สมใจละบาดนี้มื้อนี้ผัวข่อย นี่
โอ้มื้อนี้ได้บักฮุงหัวเหลืองมาให้เมียตำ ส้มบักฮุงกินกันหน้าสดน้ำแซ่บๆ เอาล่ะตำบักฮุงให้อ้ายกินแหน่ใส่น้ำไม่หลายเดี๋ยวสิสดน้ำแซ่บๆเลย
แบบอยากกินตำบักหุ่ง
สดน้ำ
ใส่น้ำหลายๆ
ใส่น้ำไม่หลาย แซ่บๆสดว้าวนิดหน่อย ไปไปไปเฮ็ดให้กินเนี่ย
คือจังได๋อยากกินตำบักหุ่งใส่น้ำหลายๆ
เออมามา
อู้บักหุ่งหัวเหลืองอย่างนี้ตัวนี้
เออ
เอาน้ำหลายๆบ่อ้าย หัวว่าอยากกิน ตำบักหุ่ง มาแบบใดอีกเนาะบักหุ่งกับบักหุ่งหัวเหลืองบัดนี้ คุณนะ ว่าเราว่าตำบักหุ่ง ใส่น้ำหลายๆว่าซั่น อยากสดน้ำตำบักหุ่ง แบบใดอีกเนาะตำบักหุ่งสดน้ำหลายๆบัดนี้ เอาละว่าใจน้ำหลายๆจากสดน้ำตำบักหุ่งบาดนี้ หัวก็ได้ สิละ ใส่น้ำปลานี่จักหน่อย นัวใส่กันโหลด ใส่ละปลาแดก ใส่อูมามิ บอกแล้วว่าอยากกิน ตำบักหุ่งใส่น้ำหลายๆ แต่ใจอีกเนาะตัวนี้เนาะแล้วเราว่าอยากกินตำบักหุ่งสดน้ำนี่ได้สมใจละบาดนี้มื้อนี้ผัวข่อย นี่ก็สิถึกใจอยู่ดอกอยากสดหลาย คุณน่ะ โอ้ย เอาอันนี้เราไว้ใส่มันจังสีอันนี้ ถ้วยก็สิใส่บ่พอดอก อิ่มอยู่มั้งน้ำหลายเติบอยู่ ไอ้ไอ้ ไอ้ตำแล้วแล้วแล้ว มา อยู่ไสล่ะ
นั่นล่ะ
ตำบักหุ่งแหม นี่ใส่แบบหลายเลย
จะแซ่บแท้
ยับมาพี่ยับมาพี่เอาสดเบิ่ง สดนี่
โอ้ย นี่ยังเนี่ย
เอาตำบักหุ่งสดน้ำเนาะ อยากสดน้ำบ่แม่นติ
มันบ่แม่นน้ำแนวนี้
น้ำแนวใดซะน่ะ
น้ำปลาแดกบ่เจ๊ว่าเจ๊แม่พ่อได้สดน้ำนี่มันน้ำเปล่าซื่อๆนี่มันใส่มันเบิ่งติน่ะมันหยังมัน โอ้
ก็ว่าตำบักหุ่งสดน้ำข้อยก็นึกว่าสูตรใหม่บ่อยากกินตำบักหุ่งสูตรใหม่บ่
ย
บ่แม่นติก็สดติล่ะพุ่นน่ะบักหลายหนึงสดจนท้องแตกก็ได้ตัว บ่อู้ใหญ่
ใส่ก็ใส่น้ำอีหลีเนาะ
เอาก็บอกว่าอยากสดน้ำเนาะ
เออ
โว้ย
โอ้ย ตาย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 
บ่ถือใจดิให้น้ำบักหลายหนึงพุ่นน่ะ
โอ้ยจะเป็นกูได้เมียพี่บ่าคักเว้ย เบิ่งก็ให้ตำบักหุ่งก็ใส่น้ำคักใส่น้ำแน่ จางมันน้ำล้างถ้วยเอาโลด นั่นน่ะ